สวัสดีครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ แฟนคลับสาวน้อยพี่น้องนี่ครับ แฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับ มื้อนี้นะครับ ช่องนาย ชาแนลครับพี่น้อง มาอัปเดตนะครับ ความเคลื่อนไหวบ้านอีหล่านะครับ มื้อนี้ทีมช่างเข้ามาสองสามชุดพุ้นละนี่นะครับ เข้ามาทำงานนะครับ มื้อนี้ก็วันอังคารนะครับ วันอังคารวันที่ 3 แป๊บเดียวแล้วพี่น้อง เวลาก็บีบเข้ามาแล้วนะครับ บ้านอีหล่าไปฮอดไสมาไส เดี๋ยวสิพาพี่น้องทางบ้านไปติดตามรับชมครับมื้อนี้นะครับ อากาศดีนิดหน่อยครับมื้อนี้ แดดเปรี้ยงๆ นี่ครับ ทีมงานเฮาก็ลุยเต็มที่มื้อนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับมื้อนี้ นี่พี่น้อง ความคืบหน้าล่าสุดครับ อันนี้เป็นฐานศาลพระภูมิครับ โอ้ อย่างใหญ่พี่น้อง อันนี้ก็ใส่คิ้วปูกระเบื้องเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ปูกระเบื้องยังบ่ทันแล้ว เหลือชั้นล่างนะครับ ชั้นบนก็แล้วแล้ว กับผนังนะครับ สีคิ้วก็เป็นสีนี่ครับ สีเงินพี่น้องนี่ครับ สีเงินเหลื่อมๆ สีคิ้ว สวยงามครับ มื้อนี้อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดนะครับ ข้างบนก็ยาแนวเรียบร้อยนี่ครับ อีกจักมื้อช่างจั่งสิแล้ว ฮะ
ประมาณมื้ออื่นนี่นะ
มื้ออื่น มื้อฮือพุ้นล่ะเนาะ
มื้อฮือพุ้นล่ะ
นี่ครับ
ใส่ตัวตั้งนำ
ครับ นี่พี่น้อง มีตัวตั้งพร้อมกระเบื้อง นี่มื้ออื่นมื้อฮือพุ้นล่ะนะครับ ก็เต็มที่นะครับ ทีมช่าง พี่น้องก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ถ่ายให้เบิ่งก็ส่ำพี่น้องมาบ้านอีหล่านี่ครับ เบิ่งบรรยากาศ เมื่อวานไปสุรินทร์ครับ ไปสุรินทร์ อ้อมสุรินทร์มาพี้ อุทุมพรมาพี้ อ้อมโลกอยู่เมื่อวาน <laughs> ก็เลยมาค่ำ ก็เลยบ่ได้มาถ่าย ครับ ไปไกลครับ เมื่อวานไปหาลูกค้า นี่ครับ ต้นไม้ก็เป็นฮ่ม โอ้ อย่างงามนี่ครับ ก็รอ นี่ครับ ปรับต้นไม้ ปรับสภาพพี่น้อง ปรับสภาพดินใหม่นะครับ ลงดิน ปกติเขาสิห่อไว้นะครับ ห่อไว้หดน้ำ แต่อันนี้เราลงดิน ถ้าปรับสภาพ ถ้าต้นไม้ปรับสภาพใหม่ ต้นนี้คือกันพี่น้องนะครับ เอาลงดิน มื้อนี้ก็มาเบิ่งความคืบหน้ากันต่อครับ หลังบ้านนะครับ ความคืบหน้า พ่อบ้านมาหดน้ำดีขนาดพี่น้อง เขียว มื้อนี้ช่างประปาเข้ามานะครับ ช่างประปาก็เข้ามาต่อน้ำ นี่พี่น้อง ช่างประปากำลังต่อน้ำ นะครับ ความคืบหน้าล่าสุดครับพี่น้อง บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ นี่ครับ หลังบ้าน นะครับ เราก็สิเดินระบบท่อใหม่พี่น้อง บ่อพักใหม่นะครับ สิได้เฮ็ดใหม่ เพราะว่าหม่องนี้น้ำมันระบายบ่ทันนะครับ มื้อนี้ช่างประปาก็มาต่อน้ำเข้ามื้อนี้ นะครับ พวกระบบน้ำต่างๆ นะครับ เราสิเอามาไว้นี่พี่น้อง นะครับ พวกระบบปั๊มน้ำนะครับ นี่เราจะมาไว้นี่ มารวมไว้หม่องนี้ แล้วก็ปั๊มน้ำเข้าบ้านพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องขึ้นไปข้างบนครับ นี่ครับ บรรยากาศข้างบนพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศข้างบน เดี๋ยวต้นไม้เพิ่นสิเอามาอีกประมาณสองต้นหรือสามต้นเนี่ยพี่น้อง เหลือต้นผักเม็กนี่ครับ ต้นเม็กนะครับ เป็นฮ่มนะครับ ไว้ให้พี่น้อง FC นี่ครับ มาหลังบ้านนี่แหละนะครับ เพราะว่าก็สิได้เซาฮ่มนะครับ มาเล่นบ้านอีหล่า รอเบิ่งพี่น้อง รอเบิ่งความคืบหน้าครับ มื้อนี้ก็ทีมงานครับ ก็มานะครับ ทำงานซุมื้อนะครับ ก็สิเอาให้แล้วพี่น้อง ให้ทันขึ้นบ้านใหม่ นี่ครับบรรยากาศข้างบน อยากให้พี่น้องมาสัมผัสนี่ครับมาสัมผัสบ้านอีหลาเบิ่งไผบ่เคยมานะครับมาแสดงความยินดีนะครับขึ้นบ้านใหม่กับอีหลานำนะครับ ว่ามันงามขนาดใดนะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับมีความคืบหน้าหม้องใดเดี๋ยวอัปเดตให้พี่น้องทางบ้านได้เบิ่งคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ